สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับรายการลาบ 11 และแน่นยศพักเวสวรรค์นะคะ รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปทั้งชิลทั้งชิมทั้งช็อป พร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมตามสไตล์ของสตรีทฟู้ดวาไรตี้ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางช่อง One Rescue TV เตือนภัย ออกอากาศทาง PSI จานดำนะคะ C band 191 แห่งนี้ค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ยังคงอึดอัดอยู่เอ้ยทำไมล่ะห้างตั้งใหญ่โตนะคะสำหรับธัญญะช้อปปิ้งพาร์คทำไมนั่นพาไปเที่ยวแค่ส่วนหนึ่ง ไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้รับรองว่าครอบคลุมแน่ ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเด็ด ๆ หรือว่าร้านช้อปปิ้งดัง ๆ จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันในลาบ 11 ค่ะ
ช่วงชิลวันนี้นะคะ เราก็มาเดินกันตรงนี้เลยค่ะโอโซนสแควร์นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นช่องที่เปิดรับอากาศที่บริสุทธิ์ปราศจากมลพิษรอบๆ เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวนานาชนิดเลยค่ะ มีเสียงน้ำตกไหลเพลินหูดีจริงๆเลยนะคะ มีลานกิจกรรมด้วยค่ะ มีสนามเด็กเล่นสำหรับคุณหนูๆนะคะ เห็นไหมคะไม่ว่าจะมาเดี่ยวหรือว่ามาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นครอบครัว อากาศที่นี่ก็ได้รับความสดชื่นแน่นอนเลยค่ะ ตั้งแต่ทางเดินเข้ามาจนถึงในโซนนี้โอโซนสแควร์บริเวณรอบนอก นอกจากปกคลุมด้วยต้นไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีร้านค้าอื่นๆมากมาย ที่รอให้เราเดินเลือกซื้อ เลือกกิน เลือกช็อปกันได้ตามใจชอบเลยล่ะค่ะ มาที่ธัญญาช้อปปิ้งพาร์คแห่งนี้นะคะ ได้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ อาหารช้อปปิ้ง แถมยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วยนะคะ สมแล้วเลยค่ะกับการเป็น modern eco ในเมืองไทย สำหรับช่วงหน้านะคะช่วงชิมเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยๆแนวไหนนั้นต้องติดตามสักครู่ค่ะ